สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ อยู่กับช่อง K My Channel นั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราก็เห็นหน้าผมก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากการทำอาหารบ้าง ไลฟ์แบบวิธีทำอาหารบ้าง ก็เกือบน้อยก็ 30-40 ที่ได้ทำมานะฮะ ก็วันนี้เราจะมาทำอาหาร มันไม่เด็ดหรอกนะฮะ แต่ว่าเป็นอาหารที่แบบกินได้ ทำได้ ทุกคนน่าจะทำได้นะ เหมือนผม ผมทำได้ ทุกคนก็ทำได้ ทำได้เหมือนกันฮะ ขึ้นกับที่เราชอบ แล้วก็เราอยากกินนะฮะ เราต้องดูกับคลิปผมเลยนะฮะ อย่าไปคลิปอื่นนะฮะ คลิปผมสอนดีมากเลย ก็แบบมันน่าจะใช้ได้นะฮะ เพราะว่าผมเคยทำมาแล้ว ทำมาเยอะด้วย 2 ปี 3 ปีขึ้นมา บางคนก็จะทำ 20 20 ปีก็ไม่รู้หรอก แต่ผมก็ทำมาก็ 2-3 ปีแล้ว ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ไป Let's go. สำหรับอุปกรณ์ของการเฮ็ด เฮาจะเฮ็ดคั่วซี้นงัวใส่ผักกาดขาวเนาะ มื้อนี้กะอุปกรณ์กะบ่หลายเนาะ อันนี้กะผักกาดขาว อันนี้กะหัวบัวใหญ่ มีหมากเล่น มีกระเทียมเนาะ แล้วก็ซี้นเฮา แต่มันยังบ่หมดส่ำนี้เนาะ มันจะมีน้ำมัน มีซอสหอย มีแป้งนัว แล้วก็น้ำตาลนิดๆ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะฮะ ตอนนี้ก็รีวิวเครื่องให้ดูก่อน ไปเลยครับผม ต่อไปเราก็เจียว เจียวมันหอมนำกันเลยเนาะ ถ้าบ่หอมมันก็มีเผ็ดเนาะ ถ้ามันหอม เดี๋ยวต่อไปเราก็ใส่น้ำ ใส่ซี้นเฮาเนาะ อันนี้ซี้นงัว เฮาจะเฮ็ดคั่วซี้นงัวใส่ผักกาดขาว เดี๋ยวเจียวซี้นนะ ต่อไปเฮาก็ใส่ผักเฮาเนาะ โอ้ หลายเติบ <laughs> บ่เห็นเลย เดี๋ยวคนจักหน่อยกันนะ ก่อนสิได้คลิปนี้ก็มาเลยเนาะ ไวจัก 5 นาที ก็แป้งนัว ใส่น้ำตาลหน่อยนึงเนาะ แบบเพราะว่ามันมีรสชาติหวาน ใกล้ๆ สิสุกแล้ว ซอสหอยเนาะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ใส่หลายมันเค็มเลย แล้วก็เอาหอมมาใส่เนาะ ใกล้ๆแล้ว สิแล้วแล้ว